ร์โพสแชร์ไลฟ์ให้ด้วยนะคะ ลูกค้า ถือว่าเป็นการขอร้อง <laughs> อ่ะ ลูกแรกลูกแรก งานสเวตเตอร์ไซส์ใหญ่มีลูกเดียวลูกค้างาน ลูกสุดท้ายแล้วไม่มีเข้ามาแล้ว หมดแล้วหมดเลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยมาปล่อยวันนี้วันเดียวเท่านั้นลูกค้า ลูกเดียวนะคะ ใครได้ไปก็ได้ราคาโปรโมชั่นแถมยังได้โปรส่งฟรีด้วยนะคะแถมยังได้โปรส่งฟรีด้วยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาดูไลฟ์วันนี้ด้วยนะคะ แม่ค่ะทักมาคุยกับวิก่อนได้เด้อทักมาคุยได้ค่ะ พิมพ์อะไรมาก็ได้ นะคะพูดคุยพูดคุย อุ้ยเจองานแชมเปี้ยนด้วย สอง เอ็กซ์ แอล แก half zip สวยมากตัวเนี้ย โชว์เลยไหมโชว์เลยนะ ลูกค้าอะตัวแรกแชมเปี้ยนนะตัวแรกแชมเปี้ยนค่ะไซส์อ๋อตัวนี้ไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล นะคะ มีลูกเดียวนะ ลูกค้าสเวตเตอร์คอกลมนะคะอุ้ยพี่เอามาปล่อยนะ ปกติเนี่ยลูกค้าถามเยอะมากหาของไม่เจอแล้ววันนี้ไปเพิ่งไปเจอของมาก็เลยเอามาไลฟ์ให้ มาไลฟ์ <laughs> ก็เลยเอามาไลฟ์ให้ลูกสุดท้าย ลูกนี้ลูกเดียวไม่มีมาเพิ่มแล้วลูกค้านะอันนี้เป็นงานสเวตเตอร์คอกลมไซส์ใหญ่ oversize นะคะสเวตเตอร์คอกลมไซส์ใหญ่ oversize หลังบ้านถามกันเยอะมากเลยนะคะ เหลือลูกนี้แหละลูกสุดท้ายแล้วเนาะนะคะ เสียงชัดแม่ค้าสวยค่ะโอ้ยกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอขอพี่สวยสวยกว่าวิด้วยนะคะ <laughs> มีงานเด็กรวมบ้างไหมคะ รวมบ้างเด็กเอ่อยังไม่ได้เปิดไลฟ์นะคะ แต่ว่ามีสินค้าพร้อมส่งหลายรายการเลย ไม่ว่าจะเป็นเชอรี่ศูนย์สองเจ็ดนะคะ หรือว่าตัว เค ดับเบิลยู อี สามศูนย์หนึ่ง นะคะ แล้วก็ป้ายโกดเนาะนะคะ มีหลายรหัสมากเลยงานโกดมีทั้งตัว สามศูนย์หนึ่ง A สามศูนย์หนึ่ง B สามร้อย สองเก้าเก้าอู้รหัสเยอะมากเลยของป้ายโกดนะคะ ลูกค้า อ่ามาแม่ค่ะอุ้ยอันนี้ค่อนข้างใหม่นะนี่ ลูกค้า อันนี้มีเป็นเบอร์หนึ่งนะคะ ไซส์ใหญ่ oversize มีเบอร์เบอร์นี้เบอร์เดียวลูกสุดท้ายด้วย สี่ศูนย์สี่ เอ็กซ์ แอล ลูกค้า คอกลมไซส์ใหญ่นะ ตัวนี้คอกลมไซส์ใหญ่เลย จะเน้นเป็นแบบว่า L เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล เลยลูกค้า ใครที่เล่นงานไซส์ใหญ่นะคะ เล่นป้ายนี้ได้เนาะ B สี่ศูนย์สี่ เอ็กซ์ แอล ป้ายอเมริกานะคะ งานอเมริกาลูกค้า อุ้ยลูกนี้ติดคริสต์มาสเยอะว่ะ เออเอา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 คริสต์มาสขึ้นมาหน่อยนะ เนี่ยเนี่ย snowman แม่ สี่สิบห้ากิโลค่ะ โปรโมชั่นอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเนาะน้องไม้ โปรโมชั่นอยู่ สองพันห้าร้อย ค่ะ ลูกค้ามีลูกเดียวนี่ Star Wars มาแล้วจ้า โยดาโยดาลูกค้า เนี่ย งานไซส์ใหญ่คุณพี่ อันนี้ป้าย Star Wars นะ อันนี้ไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล จ้ะ ไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล งานป้าย Star Wars ลูกค้า สี่สิบห้ากิโลค่ะจำนวนตัวประมาณ เอ่อ อ่า แบรนด์มาแล้ว Forever ทเวนตี้วัน จำนวนตัวประมาณร้อยบวกลบได้ไหมประมาณ ประมาณ เก้าสิบถึงร้อยบวกลบแล้วกันลูกค้านะคะ เนี่ย ตัวนี้จะเป็นงานเบอร์หนึ่งนะ มีมีอ่า ลูกนี้มีเปื้อนตรงนี้หน่อยแม่ มีเปื้อนนิดนึงนิดนึงลูกค้า อ่า ตัวนี้สีแดงค่ะของ Reebok จ้า นี่เลย อุ๊ย สกรีน Reebok ใหญ่มากลูกค้า โปรโมชั่น สองพันห้าร้อย ลูกค้างานป้าย Reebok นะคะ ลูกเนี้ยลูกสุดท้ายเลย คุณพี่นะใครได้ไปถือว่าคุ้มแล้ว เพราะว่าหนูให้ราคาโปรด้วย สองพันห้าร้อย แล้วก็ให้ส่งฟรีด้วยอีกต่างหาก ลูกค้าวิให้ส่งฟรีด้วยอีกต่างหาก ลูกค้าจ๋าเนี่ยเห็นไหมไซส์ดีไซส์ดีก็คือแบบ oversize วัยรุ่นเลยนะคะแต่ส่วนตัววิชอบพวกงาน half zip นะ อันนี้ของ Old Navy ค่ะ ไซส์ เอ็กซ์ แอล เด้อ Old Navy ไซส์ เอ็กซ์ แอล จ้า นะมาอีกแล้วคริสต์มาสแน่เลยอันเนี้ยใช่ปะใช่ น่าจะเป็นคริสต์มาสนะคะวิไม่กล้าดึงสกรีนนะแม่ อันนี้ได้เป็นงานคริสต์มาสหรือเปล่าไม่แน่ใจสีน้ำเงินนะคะ สวย เดี๋ยววิหาใส่ให้ดูก่อน เดี๋ยวจะใส่ให้ดู มันแบบหญิงชายได้หมดเลยรหัสนี้ลูกค้า งานไซส์แบบ oversize อ่ะ มีลูกเดียวด้วยหลุดมานะคะ ราคา สองพัน อะอะไรนะ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู รวมบางเด็กเท่าไหร่จ๊ะ
ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู เหรอ
สองพันเก้าร้อยไหม ถ้าพี่จำไม่ผิด
ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู พันเก้า
อ๋อพันเก้า พันเก้าร้อยค่ะพี่แนนแนนหนึ่งพันเก้าร้อยบาทครับผมนะคะ อุ๊ย Under Armour ลูกตัวนั้นอะเออ นี่ตัวน้องปอถือ Under Armour ค่ะสีเทามาเลย สวยงามมากลูกค้า นะคะ งานแบรนด์มีออกนะ แล้วเป็นงานอเมริกาแม่อะ ฟรุต เอ่องานป้ายฟรุต ตัวนี้เอ่อตัวของเด็กใช่ไหมจ๊ะ ของเด็กจะเป็นรวมค่ะแม่รวมเกรดเลย เอ บี นะคะ รวม เอ บี เลยจ้า เมื่อวานแอดพลอยไลฟ์ไปหลายลูกเลยแม่ย้อนดูได้นะ
เกรดอะไรคะ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู
ใช่ รวมค่ะ พูดไปแล้ว <laughs> รวมเป็นงานรวม เอ บี นะ ลูกค้าอาลา ซี เอฟ จ้าน้องไม้
รหัส ซี เอฟ จ้ารหัส ซี เอฟ ฟอฟันห้าห้า
For Fun
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงฟอฟันหนึ่งหนึ่ง
For Fun หนึ่งหนึ่งค่ะ ลูกรีวิวนะ ตัวที่วีถืออยู่เป็นของ Old Navy สวยมากเลยอะ่ะอยากจะใส่ให้ดูเลย ตัวที่วีถือเป็นของ Old Navy นะ ลูกค้าไซส์ใหญ่มากนะคะ ไซส์ดีเลย นี่ แบรนด์มาแล้วไนกี้จ้า อุ้ยอันนี้สวย อันนี้ของ Gildan นะ สกรีนใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยลูกค้า Black Glow นะคะ นี่ก็ไก่หนึ่งหนึ่งนะแม่ส่งฟรีลูกรีวิวลูกเดียวลูกสุดท้ายนะคะ ใครได้ไปก็ได้ไปเลยหมดแล้วหมดเลยไม่มีมาอีกแล้วนะจ๊ะ หมดแล้วหมดเลยไม่มีมาอีกแล้วนะคะอุ้ยสวยงามมากมอเตอร์สปอร์ตหรอเมื่อกี้ไนกี้จ้า แล้วก็ของวีนะคะ ก็น่าจะเป็นตัวแบรนด์อเมริกา นี่สวยสวยลูกค้านะคะใครอยากได้นะ รหัส ซี เอฟ กอไก่หนึ่งหนึ่งนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะ Under Armour ตัวที่สองมาอีกแล้ว ของวีเป็นของ Amazon Essentials อ่า Under Armour ค่ะ Half Zip ด้วยนะคะ นี่ หมายถึงว่าตัวมี hood ใช่ไหมคะ พี่สอน พี่สนหรือพี่สอน เอ่อถ้าตัว hood วันนี้พี่ไม่ได้เปิดนะ เปิดแค่ตัวนี้ตัวเดียวลูกค้ามันหลุดจองมาลูกสุดท้ายนะคะ งานสเวตเตอร์คอกลมไซส์ใหญ่ลูกค้าจ๋าสเวตเตอร์คอกลมไซส์ใหญ่ลูกสุดท้ายลูกเดียวนะคะ ส่วนงาน hood วันนี้ยังไม่ได้เปิดนะจ๊ะ ของงานมี hood ก็จะมีตัว วาย ซี สาม หนึ่ง เอ่อ สาม สอง หนึ่ง นะคะ วาย ซี สาม สอง หนึ่ง ลูกค้าค่ะ เอ้าอันนี้ใครอยากรับไหมลูกค้าสวยมากเลยนะ ก็ไก่หนึ่งหนึ่งราคาโปรโมชั่น สองพันห้าร้อย บาทค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ลูกรีวิวส่งให้ฟรีนะ ก็ไก่หนึ่งหนึ่งนะคะ ลูกค้า เนี่ยผ้าใหม่เลย อันนี้จะเป็นงานไซส์ใหญ่เบอร์หนึ่งนะ ลูกค้าตัวนี้จะเป็นงานไซส์ใหญ่เบอร์หนึ่งค่ะ สวยลูกค้าเนี่ยวัยรุ่นชอบเลย มีแต่ตัวงามๆ เนี่ยดูสีสิ สีสดมากลูกค้าจ๋ารอดูชุดว่ายน้ำโอเคค่ะ เดี๋ยวมีเปิดชุดว่ายน้ำด้วย ต่อไปเป็นชุดว่ายน้ำเลยแล้วกันหนึ่งหกสามนะ ชุดว่ายน้ำนะคะ ได้เลยได้เลยรอได้เลยจ้ะแม่ ใครลูกค้าใครไม่รับเนี่ย เสียดายนะ มีลูกสุดท้ายด้วยอ่ะ งานไซส์ใหญ่หายากนะ ไม่มีมาเพิ่มแล้วนะแม่ ใครอยากได้สเวตเตอร์คอกลมไซส์ใหญ่ไม่มีมาเพิ่มแล้วนะ ลูกนี้ลูกสุดท้ายเด้อ ลูกนี้ลูกสุดท้ายนะคะได้แล้วก็ได้พวก snowman เยอะด้วยลูกค้า นี่นี่นี่งานคริสต์มาสคริสต์มาสเออสเวตเตอร์คริสต์มาสตอนนี้มาแรงนะอุ้ยสวยเออไซส์ดีไซส์ดี ราคาขายลงตลาดนะ ลูกค้าถ้าพวกไซส์ใหญ่ก็คือไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยนะอุ้ยนี่สวยมากเลยอะราคาไซส์ใหญ่ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยนะคะ ลูกค้าค่ะประมาณร้อยยี่สิบได้เลยร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบนะคะ แถวตามมหาลัยเนาะวัยรุ่นเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยตลาดนัดวัยรุ่นวัยรุ่นเนาะลูกค้าเนี่ยอันนี้ Under Armour นะคะ แล้วก็แบรนด์กีฬาเยอะอยู่นะลูกนี้นะคะออฟฟันหนึ่งหนึ่งพี่ว่ากอไก่